กิจกรรมการประชุมวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านอรรถกรสมบัติชัยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
และมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2558 จากการแก้ไขบทบัญญัติดังกล่าว ส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมหลักการเกี่ยวกับการเปลี่ยนปล่อยชั่วคราว และการบังคับคดีผู้ประกันหลายประการ ประกอบกับสำนักงานศาลยุติธรรม ได้จัดโครงการส่งเสริมการดำเนินการเกี่ยวกับการบังคับคดีนายประกัน โดยกำหนดให้หน่วยงานในสังกัดจัดกิจกรรมดำเนินงานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการบังคับคดี 4. กิจกรรมจัดหาวัสดุหนังสือ ตำรากฎหมาย เจตนารมณ์ของกฎหมาย ศาลจังหวัดเพชรบุรี จึงได้จัดทำกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ ระหว่างหน่วยงาน
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการดำเนินการเกี่ยวกับการบังคับคดีนายประกันศาลจังหวัดเพชรบุรีในครั้งนี้ ตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวรายงานให้ทราบ จะเห็นได้ว่าศาลยุติธรรมได้ตระหนักถึงความสำคัญในการประสานความร่วมมือระหว่าง
ตอบปัญหาอภิปรายปัญหาข้อขัดข้องในการบังคับคดีนายประกันและแนวทางแก้ไขนะครับโดยท่านผู้พิพากษาการปล่อยชั่วคราวนะครับหลังจากนั้นเราจะพักเบรกนะครับสำหรับเบรกเราจะใช้ ครับขณะนี้ก็ถึง